ขึ้นแท่นเป็นเศรษฐี ขายทุเรียนได้คันละหลายแสน สวนผลไม้แอนชาคริต มาดูเรื่องราวชีวิตของชาคริตแย้มนาม ตั้งแต่แต่งงานสาวนอกวงการ อย่างแอนภัทธิรา ดูเหมือนว่ารักครั้งนี้จะเดินทางไปได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ ทางด้านของชาคริตก็มีสวนผลไม้ของตัวเองอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอยู่แล้วด้วย จึงได้ผันลงดูแลสวนผลไม้อย่างเต็มตัว ซึ่งมีทุเรียน มังคุด มะไฟ และอย่างอื่นอีกหลากหลายชนิด สวนของเขานั้นได้รับกระแสดีมาก มีลูกค้าอุดหนุนกันเพียบ โดยเฉพาะสวนทุเรียนค่ะ ที่ปีหนึ่งสร้างรายได้ให้หลักล้าน ถือว่าไม่ธรรมดา เพราะสวนหนึ่งมีทุเรียนหลายต้นมาก ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งจะพาทีมขึ้นไปเก็บได้คันรถเลยค่ะ บอกเลยว่ารถนี้เพียงแค่คันเดียว ขายได้หลายแสนมาก